อัดแล้วเหรอ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ แล้วก็เกม Pixel Gun 3D นะครับ ก็อัปเดตใหม่เกมใหม่รู้ละ อัปเดตใหม่ล่าสุดเลยครับ ก็อย่างแรกก็มีระบบรายงานเข้ามานะครับ ที่คุณอาจจะรู้แล้ว ผมนี่ไม่อยากได้อีก ไม่อยากเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย จริงดิ อ้าว ไม่ได้ใส่เหรอ มีบูท อ้าว open ได้ ใส่ อย่าลองหน รองเท้า เฮ้ย มันจากไหนเนี่ย หึ คอมจอมอะไรวะ โอ้ น่าใช้ น่าใช้ ไอพวกนี้ก็จะมี สิ่งบริภาพ สิ่งที่ใช้ได้นะครับ สิ่งปฏิภาพเนี่ย ให้รู้ว่ามันทำอะไรได้ มันทำอย่างนั้น มันทำงี้ได้นะครับ โอ้โห นี่ก็ไม่บอก มันฟรีให้หมดเลยเหรอ แล้วทำไมมันใส่ล่ะ เอ๊ะ ไม่ต้องใส่ค่ะ สกินเปลี่ยนหน่อยไหม มันคือขึ้นให้หมดเลย เปลี่ยนเป็น ถ้าลองใส่แล้วกินเกลียนด้วย โอเคครับ เรียบร้อยครับ ลืมเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงครับ สัตว์นี้น่าเบื่อละ ใช้ แน่ใช้หมี ใช้หมี ใช้หมี หมีเขา หมีเขา ยุงกัด โอเค Battle now กันเลยครับ มันก็ อย่างแรกที่ผมเข้ามาก็คือ team fight นะครับ โอเค team fight อ๋อมีฮิว team fight นี่ดานโจรสลัด คู่กับสมอเรือทุยคนละสมอ เรือใหญ่เท่ากันเลย แม่งเกมมึงสร้างเรือใหญ่เท่ากันได้ไงวะ แล้วเชื่อมันจากไหน ทำไมไม่ไปไหนบ้างเลยแหละ ไอเกมนี้ไม่อัปเดตการว่ายน้ำให้กูเรื่องเลยแหละ จะได้มีการ จมน้ำตายเบอร์ มีแพนด้า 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 ใจ นี่ไม่เอานี่ไป อ้าวมันมา โอ้มีปืนเหมือนผมนะครับโอ้โหยิงแบบมั่วมากยิงแบบมั่วมากยิงแบบโอเคคิวก่อน ผมยิงแบบ ไอ้ แม่ นั่น เอาโมโลทอฟไปกิน อ้าว โอ้โห แก มาบุกรุกฐานข้า โอ้ดูมันตะ ที่โกงตั้งแต่แรกเลยครับ แกเจ้ามาบุกรุกฐานข้า อย่ามาบุกรุกปัด บอกอย่ามาบุกรุกฐานข้า ไอ้พวกนี้มันบุกรุกครับ มันต้องล้างแค้นครับ แกบุกรุกฐานข้ามันต้องกลับมาเลย นี่แหละนี่แหละนี่แหละ แก โอ้มาถึงตายเลยครับมาถึงก็แพ้เลยอ่ะ โอเคออกรอบเดียวพอแล้วก็จะมาเล่นแมตช์หนึ่งก็คือแบบ นี่ต้องรอเขามาอีก เลือกแบบที่อะไรโอเคได้ละ มาเลือก Deathmatch หรือ Co-op Survival เรียกว่าสกินธงอันน่าพิศวง นี่ละกัน เอาไป Two Custom สองศาสตร์หลังลาวาและหลังน้ำ พูดทำไม พูดดู เร่ let's go ที่ไหน มันเกมมันกระตุกกระตุกวะทำไมตอนถ่ายคลิปมันกระตุกกระตุกกระตุก นี่ตอนผมไม่ลงคลิปไม่ลื่นลื่นค่ะคนก็เป็นบานเลยครับ โอ๊ยกระตุกเกม เกมมิ่งกระตุกเกมมิ่งกระตุกเกมมิ่งกระตุกไปไหนไปไหนไปไหนไอ้กันเพื่อนลาก่อนไอ้น้อง ผมก็จะตายขาแล้วครับ ผมอุ้ยเกิดการ เชียสเปช ไม่ขัดใครขโมยแล้ววะเฮ้ย <gasps> มันขโมยของเรามาไอ้ห่า เขาอ๋อเอาไว้กันนี่เองเราสามารถโอ้โหการห้ามเข้าโอ้โหแตกมีสิทธิ์เสียง โอ้มันมาแล้วครับมันมาแล้วครับผมก็จะตายแล้วครับ จากก่อนพี่น้อง ไม่ได้ดีเลยเราไม่ได้ช่วยอะไรเลยนี่เน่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 ยิงไปยิงไปยิงไป Let's go let's go let's go to my let's go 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 ผมจะดู Let's go to my เอา Flashlight อุ้ยไม่เล่นแบบอื่นกว่าละ มาเล่นแบบน่ารักน่ารักแบบนี้กว่าผมได้ธนูมาแล้ว นี่เนี่ย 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 มันทำอะไรไม่รู้ นี่เด้อ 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 นี่แน่ศูนย์จะหมด กระสุน เขารู้เรามีกระสุน เขารู้ว่าเรามีกระสุนเฮ้ยเฮ้ย ฮะ หมี หมียิงธนูอ่ะ คนนี้ไม่กอด เขากอดหน่อยทุกคน พี่หมีมาแล้วไอ้ <laughs> ทำไมเขาได้กันนะทำไมพวกเราไม่ได้ ได้ เออ เนี่ย อ๋อเขาส่ง love เฮ้ย นี่มี love คนหนึ่งแล้วเย่ซื้อหน่อย ให้ได้น่ารักบ้างมาดูกันสิ หาไม่เจอเลยครับท่านผู้ชม เฮ้ยโครงกระดูกเราไม่เอา บ้า คนเดิมเนี่ยน่ารักดี เฮ้ยหมี เอาพี่นี่ไปเอาพาไปดู เดี๋ยวเสียของเสียของ <laughs> เอาไป นี่แน่ เสียตังค์กูเสียตังค์กูเสียตังค์กูเสียตังค์ไป ปามันใส่ตา ต้องใส่ความรักไว้ กูรักแล้วกู love แล้วกูยิง love มึง love กลับบ้างกู love บ้างกู love กลับบ้าง <laughs> นี่แน่ นี่แน่ เอาตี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  ชิง เอือ Love my dog พอเลิฟแล้วเราก็สามารถปาเข้าไป ตังหมดแล้วครับ หัวแตก เราไม่ได้จะกองเพิ่ม ใครวะเนี่ยเอาตกเล่นเนี่ย ถึงตัวนั่นหรอก ดูดิ แหมเจ้าแห่งความเป็นเจ้าป่า ไม่ ไม่ ไม่ถึงเวลาแล้วเราหาคนที่เรารักตายสิไม่เหลือดอกเดียว โอ้ไม่ It's my hour เข้าแบบมันเสียปังฟรีเลยเฮ้ยไปแล้วครับท่านผู้ชมลาก่อน โอ้ลาก่อนบ๊ายบาย